เขาเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันมันเปิดนั่นป่ะถ้าจะลบสุดเขาจะ
มองเส้นทางที่ทอดยาวไกล ผ่านพบมากมาย เรื่องราวหลากหลายเจอเจอ เดินทางร้อนแรม ไกลพ่อไกลแม่ไกลเธอ บางครั้งก็เผลอ คิดถึงน้ำตาแทบไหล สุด ขอบฟ้าจำเป็นต้องไป อุปสรรคมากมายท้อใจแต่ไม่เคยถอย มุ่งหน้าสู้
สวัสดีครับ อยู่กับช่องคนไกลบ้าน On the Way คือเก่าครับ จากเมืองหินเหิบ หินเหิบ ตอนนี้สู่เมืองไส้เสียถาครับ ถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปี ตรงนี้เพิ่นเอิ้นว่าเมืองไส้เสียถาครับ เคยถามน้องเพิ่นแล้ว จะมาพูดถึงความคลิปนี้มัน เอ้ยเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างเนาะ ว่าจะให้ลูกพี่แล้วขับรถให้เมืองแล้วก็ขับซื่อๆ <laughs> ไล่เกียร์ขึ้นเขาให้ดูหน่อยว่าแต่ละครับซื่อๆอีหลีบาดเดียว <laughs> เดี๋ยวแต่ว่าสิพาไปเมืองอันหัวเกียร์เราอยู่ครับสิไปเมืองอธิบายฟังว่าโฟตอน โฟตอนนี่สี่ร้อย อูแมนสี่ร้อยนี่เขาไล่เกียร์ยังไงครับเดี๋ยวสิพาไปเมืองจักหน่อยครับ เออแล้วก็มี เอฟ ซี ขอมาบอกว่าให้ไปรีวิวจานดาวเทียมที่สปปลาวให้ดูหน่อยครับกลับไปรีวิวแล้วเนาะครับเนาะ เออหลากหลายเรื่องเล่าครับมาจนฮอดนี่ล่ะที่ออกด้านแล้วก็ที่มาสรุปคลิปครับ รีวิวก็สิได้นิดๆหน่อยๆครับเพราะว่า มันฝ่าวน้ำเนี่ยครับก็เพิ่นเป็นคนจีนน้ำเฮาก็สื่อสารกันยากนะครับ แล้วก็มาเดินทางมามาจอดรถกลางทางก็เห็น เพิ่นขี่รถมาหาเนาะ <laughs> ขี่รถกับลูกมาซ้อนท้ายลูกมาแล้วครับ บ่แม่นซ้อนท้ายลูกแม่นล่ะลูกซ้อนท้าย <laughs> มามาเว้ากันมาพูดคุยกันเนาะ โดนอีกครับ จะมาสรุปว่า เขาเล่าเยี่ยนี่เนาะมันมีความอบอุ่นครับอบอุ่นแบบใดครับ พอเริ่มเปิดประเทศมาเนาะคือจังพี่เสือเราเว้าแหละครับ เปิดประเทศมาแล้วมันก็เข้ามาได้เออ แบบพูดแบบตรงๆเลยครับว่าแบบตรงๆเลย เปิดตัวมานี่นะระหว่าง ผัวไทยเมียลาวนี่ผมว่าเครื่องประเทศหมดเลยครับ <laughs> <laughs> เริ่มที่จะแสดงตัวมาดิครับเครื่องประเทศครับอันนี้เรื่องจริงครับพูดจริงครับ บ่ต้องอายบ่ต้องปิดบังกันนะครับเออ แล้วเพิ่นมามันก็อยู่คือจังพี่เสือแล้วก็ลูกซี่แล้วเนาะอ่า เริ่มหลายแล้วครับเริ่มมาแล้วเขามาจอดรถจังซี่ก็มาทักทายกันจังซี่เพิ่นเห็นรถไทยมากอะทักทายกันโอ้รู้สึกว่าอบอุ่นครับอบอุ่นหลายกว่าที่ว่าช่วงปิดประเทศ เออช่วงที่แอบเนาะ <laughs> พูดง่ายๆครับเป็นช่วงที่แอบแต่ในช่วงนี้บ่แอบแล้วก็เปิดเดียว เปิดแล้วขามาได้เนาะเออคือจะมีเสือแล้วก็ขาไปขามาได้แล้ว แล้วก็มาหาลูกหาอย่างจนลูกซี่พุ่นเนาะครับเนาะหลายครับหลาย เออ ก็คือว่าเนาะครับก็ถามกันอยู่ บางบางเรื่องลึกเนาะแล้วก็ ถามว่า แล้วก็มาถูกต้องครับถูกต้องเอาพูดง่ายๆถูกต้องแต่ว่ามันก็มันก็ใช้เวลาคือจังเล่าเนาะ เอาขออนุญาตนะครับพี่เสือเด้อถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ขออนุญาตครับ มาแชร์ครับ แชร์เรื่องเล่าเล่าเนาะ เฮ็ดถูกต้องนี่ใช้เวลาครับใช้เวลาโดนอยู่เนี่ยช่วงแรกๆนี่ก็สิยากอยู่ แต่ว่าถ้าเฮ็ดให้ถูกต้องแล้ว มันก็ไปมาได้สบายครับไปมาได้สบาย ไปก็มาถูกต้องไปไสมาไสได้สบายแล้ววะ ในทั่วทุก ที่ในสปป.ลาวมื้อวานเราก็มาจากยกโซฟา ไปร่วมเขายกโซฟาครับ กะ บ่เป็นการดราม่าเนาะครับเนาะ พูดง่ายๆก็คือกฎหมายแต่มัน เพิ่นอำนวยความสะดวกนี่ คือจังผู้เว้าง่ายๆครับเอาแบบตรงๆเลยมาถึงระดับนี้แล้วถึงจุดนี้แล้วเนาะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดคือจัง คือจังอยู่ไทยอ่ะคนฝรั่งมาเอาเมียเอาเมียไทยเนี่ย เออเฮ็ดคืออยู่ซคือประเทศไทย ผมว่าถ้าเฮ็ดคือจังซั่นน่ะอยู่สปป.ลาวนี่ว่าแม่น ปั๊บ ข้อหนึ่งเป็นหยังคือว่าซั่นครับเพราะว่าคนน่ะมันก็มันก็คือกันครับเว้าภาษากันได้แต่ขนาดอยู่เมืองไทยนี่ เออผัวผัวประเทศ ประเทศนอกจังซี่เนี่ยเพิ่นก็ต้องสื่อสารกันโดนเติบได้เพิ่นจังเว้าเข้าใจครับ แล้วกว่าสิไปมาหากันได้นี่ นั่งเครื่องบินไปเป็นมื้อก็มีครับอ่า แต่ว่าถ้าแม่นคือจังไทยลาวจังซี่เฮานี่เอ้า ข้ามไปข้ามมาหากันง่ายๆจังซี่เอากันแบบนั้นน่ะ ยามมื้อยามแลงกินข้าวอยู่นี้เออ งั้นงั้นเมียเออมื้อเช้าไปกินข้าวอยู่เรือนผัวจังซี่เนี่ยโอ้ย ยอมรับด้วยครับคอมเมนต์บอกกันนะครับถ้าผิดเด้อ <laughs> เออ ถ้าแม่นเฮ็ดจังซี่ได้เนี่ยผมว่า ผมว่าหลายอยู่ครับหลาย เครื่องประเทศนี่ผมว่ายังหน่อยนะครับถ้าว่าผัวไทยเมียลาวถ้าแม่นเฮ็ดแบบคือผมว่าเลยเนาะแบบว่ากฎหมายเอื้อเอื้อให้เฮาแหน่จักหน่อยนี่ครับ โอ้อันนี้ก็สิเป็น ไม่เป็นการละเมิดสิทธิ์เนาะครับเนาะคือคือแบบว่าแลกเปลี่ยนความคิดครับอ่า แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเป็นจังใดก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะอยู่บ้านเพิ่นเนาะอืมแต่ว่าถ้ามันคือว่า คือเฮาความคิดเฮาเนาะความคิดเฉพาะส่วนบุคคลจังซี่เนาะ เออถ้าแม่นเพิ่นเอื้อจังซี่เนี่ยโอ้ยเครื่องประเทศครับ เสร็จแล้วครับผมคลิปนี้ครับ พาไปซุ่มบรรยากาศระหว่างการเดินทางครับเออ เรื่องเล่า จังสันจังสีเนาะ คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนครับกับทีมไทยครับที่ว่าอัดคลิปไว้หรอครับแต่ว่ามันบ่เป็นเรื่องเป็นเล่าเราเลยมาสรุปเรื่องเล่าให้จบง่ายๆจบแบบเท่ๆ <laughs> แบบเท่ๆแบบ มีความอบอุ่นขับรถมาแล้วมัน รู้สึกว่าคนไทยเขามาหลายเนาะ <laughs> อยู่ประเทศสปป.ลาวนี่คนไทยหลายหลาย แต่เมื่อไรมันเอาพ่อแม่ลูกหลานเขาบ่ <laughs> อ่าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับอาจจะเป็นอย่างนี้ครับจานดาวเทียมเรา ขออนุญาตครับ อัน ขออยากขออยากมารีวิวอันจานดาวเทียมเนี่ยมันเป็นระบบแบบใดนะครับราคาเท่าใดครับ
ฮะ
จานดาวเทียมตัวนี้มันเป็นของสปป.ลาวเลยบ่ครับ
อยู่เล่าเลย
อ๋อราคาเท่าใดครับเนี่ย
ตัวนี้วะ
ครับ
不来当海嘞，没当人嘞。
เอาเงินเกินนี่ล่ะ
谢谢哈。
สี่แสนห้าสี่แสนห้าก็ประมาณพันกว่าบาทนึงเนาะ
อ่า
มันรับได้จักช่องครับเนี่ย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบช่อง
ร้อยแปดสิบห้า
ร้อยแปดสิบห้าช่องแล้วระบบถ้าเฮาซื้อไปนี่เฮาติดตั้งให้ฟรีบ่ครับหรือมันบ่ได้ติดตั้งบ่
我来去当叫去当哎。
อ๋อแค่แต่ว่าเฮาเฮาได้จูนในหยังบ่ครับ
我来中午没得叫包
ปรับ อ๋อปรับปรับหมุนหา
ครับสัญญาณ
เออปรับสัญญาณหมุนหาหมุนหาว่าสัญญาณมันอยู่ส่วนไหนแล้วก็ติดเลย
เออ
อ๋อ ราคาสี่แสนห้า อ๋อสี่แสนห้าบ่ได้อันนั้นเนาะเอาไปแล้วมันได้ขึ้นเสาบ่ครับ มันได้ขึ้นบ่บ่ได้ขึ้นบ่หรือเอาไปวางเลย
你得叫叫当当多来个来什么？当多
อ่า ให้มันให้มันเป็นตรงๆแบบนี้
我们当赛书啊，上你个来。
ใส่หลังคาก็ได้
อืม
เออแค่ปรับองศาให้มันตัวนี้ให้มันได้
เออ
อ๋อจวนองศา ก็สิประมาณนี้เนาะครับราคาก็สิทำนี่รักเปิดผู้จังสิ อยู่ที่สปป.ลาวนี่มีแต่ยี่ห้อนี้เลยแม่นบ่ครับ
แม่เนี่ย
โอ้จานจานดาวเทียมลาวเนาะ
อยู่เล่าเลยบริษัทอยู่เล่าเลย
บริษัทอยู่ลาวถ้าสมมติว่าถ้าเอาของไทยเพิ่นซื้อเพิ่นขามด้านใดตอนนี้เนาะไปเอาของไทยมาติดอยู่ลาวนี่ได้บ่
ตัวนี้ก็บงไทยก็ได้บงลาวก็ได้บงไหลต่างประเทศ บงจีนก็ได้
เมืองจีนก็ได้
บงฟูนันก็ได้
อ๋อ
บงเตะบานโลกก็ได้
<laughs> เตะวันก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็นตัวนี้เนาะ
อยู่ตัวนี้นะได้หมด
อยู่กับเรา โดยโดยขอบใจครับขอบใจครับขอบใจหลายๆครับขอบ
ว่าจะเรียนอยู่นี่ล่ะ
พอดีหมู่ผมมาจอดพักรถครับอยู่ตรงนี้เนาะ ทางสิไปหา
ก็จอดอยู่นี่บ้านใกล้ๆนี่
ทางงอนทางงอนครับ พอดีกันลูกพี่เราขี่รถมาถามเราว่า อิหยังก่อนว่าหันว่าอิหยังก่อนไม่ได้กลับบ้านเฮาว่าที่ว่าเลยสงสัยแล้วว่าเอาคือกลับบ้านเฮาเจ้าอยู่หุ่นบ่ว่าซั่นเราก็ว่าเป็นคนหุ่น
ขอบคุณครับ
โอ้
ไอ้นี่ขอบคุณครับแล้วขอบคุณครับ
ขออนุญาต ขออนุญาตอัดคลิปได้เนาะ
โอ้ย
เรามาอยู่จนลูกสี่คนแล้ว อยู่ได้สบาย ไปมาได้เลาะๆไปทั่วเดี๋ยวสักมือเดี๋ยวสิพาให้เราพารออยู่
เออค่อยมาเดิน
เลาะเขตนี่ พี่เสือเนาะพี่เสือ
แล้วขันมาจอดนี่เดี๋ยวสิบอกเนี่ยว่าถามน้ำดอก
ทางงอนมาบ้านนี่ยังก็
แม่นบ้านทางงอน
บ้านทางงอนโอ้เขตนี่
อันอยู่นี่บ้านดงบอง
ลงบอง
บ้านดงบองนี่นี่
อืมพี่ผู้
เลยไปหันก็เป็นทางงอนแต่ว่าบ้านนี่มันขึ้นกับหน้าไส้
นี่ผู้ผ้ารอดละบ้านนี่สิได้
เออเมืองหน้าไส้
สิได้เห็นเราผ้ารอดแถวนี้ <laughs>
นี่น้องตะเลือยังไงเฮ็ดหมองเที่ยวแล้วเนี่ย
บ้านบ้านอยู่อุดรมาจีครับ
แม่นอยู่ดอน
โอ้สิกลับง่ายป่ะนี่กลับไปบ้านเขาง่ายป่ะ
ว่าสิออกเมื่อมื้อนี้เดี๋ยวนี้ก็เลยคือจังฝนแล้วว่าซั่นก็เลยว่า
ไปมาได้สบายแล้วอยี่นี่ เฮ็ดพาสปอร์ตข้ามได้
ถามพาสปอร์ตเอาละ
อ๋อ พาสปอร์ตก็ใบวัคซีนวัคซีนเนาะ ครบสองเข็ม
แม่นใบวัคซีน
สองเข็มขึ้นไป
วัคซีนสาม
อ่าสองถึงสามเข็มขึ้นไป
ได้สามเข็มแล้ววัคซีน
อ่าเออ
ตรวจด้านแล้วก็เพิ่นก็ให้มามา
โอ้มันเฝ้าครับบ่เฝ้าเดี๋ยวสิมีเรื่องพูดคุยกับหลายอย่างอยู่
โอ้ได้ได้โอกาสหน้าพุ่นแล้ว แต่ว่าไปไปก็บ่แน่หรอกอาจจะ
เดี๋ยวสิ
ไปจำแล้วก็ไปธุระอาจจะกลับขึ้นมาใหม่แม่น
กลับมาอีก ไปกลับได้ว่าสันเถอะเช้าไปเย็ดกลับเรื่องจริงครับ
เพราะว่ามัน มันสามปีแล้วเด้บ่ได้มาบ้านนี่ตั้งแต่โควิดอ่ะ
อืมเดี๋ยวมือได้ว่างๆมือได้จังหวะดีๆเดี๋ยวสิไปกินต้มไก่อยู่เฮือนเดี๋ยวสิไป
เอ อคันเห็น แม่น เออน้ำพีน้ำนองเฮาอยู่นี่ละ
หาคอนเทนต์อยู่น้ำพีน้ำหนองเจ้ารับผิดชอบได้หมู่ผมไปหานี่
ได้ ได้ได้
อย่าว่า มีคนมาหากวนเด้อ
บ่บ่มีหยัง เดี๋ยวสินายบ้านนี่แฮงแม่เฒ่า
<laughs> มาดูครับระบบเกียร์ธรรมดาของโฟตอนสี่ร้อยตัวนี้ครับให้ลูกพี่แล้วไล่มันล็อกอะไรว่าเปลี่ยนเฮ้ย รถขึ้นเขาบ่อบักสูงหนึ่งบ่ได้ใส่เกียร์จักเกียร์แม่ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับลูกพี่ครับสวัสดีครับ
อะไร
<laughs> มายับไป แท้ครับกะครับซื่อๆ
เอา
โอ้ย
ก็มึงบอกกูไอ้คำเอง
<laughs> เอากะ ก็บอกว่าไล่เกียร์ยังไงครับคือเขารีบไม่ได้ไล่เลย ขึ้นเกียร์เดียวเลย
บอแล้วขึ้นเกียร์เดียวแล้วเลย
นี่ครับหัวเกียร์มันสิเป็นแบบนี้ครับ
ถุงนั้นแพ้เสมียนยัง
เฮ้ยขอเฮ็ดตัวนี้ก่อนมือเลี้ยงไปเลย แต่ว่าเกียร์มันจะเป็นเกียร์คันโยกครับมันบ่เป็นเกียร์สายมันอาจสิฝืดเนี่ย จะว่าเอาน้ำลายใส่บ่ลูกพี่ <laughs>
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว แล้วมันก็สิมีโล่ให้ครับสิมีโล่ให้แบบนี้ ไม่ติดเครื่องมันได้ไหมเนี่ย ไม่ติดเครื่องได้ไหมเนี่ย บ่ได้เขาบ่ได้
ต้องเหยียบคาร์ด
อ่าเหยียบคลัตช์เนี่ยครับ แต่ว่าถ้าขับเกียร์ถ้าขับญี่ปุ่นแล้วมาขับนี่สีหลงครับเพราะว่าเลขคี่ เลขคี่มันจะอยู่ข้างล่างครับแต่เป็นรถญี่ปุ่นนี่เลขคี่มันสิอยู่ข้างข้างบนตัวนี้จะเป็นเลขคู่อยู่ข้างบนครับ บาดนี้เพิ่นสิสงสัยว่าเป็นหยังคือสิใส่เบิดครับสิบหกเกียร์ว่าซั่นครับเขาอย่าไปคิดแบบนั้นครับถ้าเขาคิดแบบนั้นเขาหลงครับ เราคิดเป็นว่าเป็น low high แปดเกียร์ low high แปดเกียร์ low high แล้วผู้ใดครับไอ้ไอ้หลงนี่สิเข้าใจเลยครับว่าระบบเกียร์แบบนี้มันเป็นแบบไหนคือว่าแปดเกียร์
เป็น
low high แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันสิมีห้องครับ มันจะมีห้อง low ไอ้ห้อง มันบ่แม่นว่าเป็นเซิงห้อง low เนาะลูกพี่เนาะ เออมันเป็นเซิงว่า นี่เกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่งอยู่นี่ อ่าเกียร์สองเกียร์สาม
มันมีรูหาย
เกียร์สี่ แล้วก็จะตัวมันนี่จักสิเป็นเกียร์ เกียร์ห้าเกียร์หก เกียร์เจ็ด เกียร์แปดครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดมานี่เป็ด
โอ้ไม่ไม่ <laughs> มาแล้วก็มันจะหลงมันจะหลงเลขคู่เลขคี่ครับ เอาไหมครับ เอาไหม
มันเหมือนเกียร์รู้มันเหมือนเกียร์ช้าเกียร์เร็ว
เกียร์เออ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สองขึ้นบน เกียร์สามมาตรงๆ แล้วก็ดึงลงมาเป็นเกียร์สามแล้วก็ขึ้นไปก็เป็นเกียร์สี่ครับ เออแล้วก็ตบบานี่ อ่าตบมานี่ปุ๊บแล้วก็เป็นเกียร์ห้าดึงลง เกียร์หก แล้วก็เกียร์เจ็ดเกียร์แปดขึ้นไป
อืม
อ่า
เกียร์แปดแล้วก็ถ้าเราจะไปเกียร์เร็วก็ดีด
อ่า แล้วเราเรา low high นี่เขาเขาเหยียบเอาค่านี่ก็ได้ ถ้าขึ้นไม่ไหวเกียร์แปดขึ้นไม่ไหวแปด high ขึ้นไม่ไหวก็เหยียบลงปุ๊บ
อืม
เข้าแล้วครับ
มันจะ
อ่า มันจะไม่หลงถ้าไปไล่บอกว่า คือพูดง่ายๆบางคนนี่สิเข้าใจว่านี่ เป็นหนึ่งเออแล้วก็กราฟเข้ามาแล้วก็มาใส่ตัวนี้ เป็นสองแบบนี้วัดเถือกครับ แบบนี้วัดเถือก อ่า คือคือ
ไล่ชา
เออไล่ไล่ซ่าแล้วปุ๊บ
ไล่ชา ครบ
อ้าวไปสองเลยก็ได้ เห็นป่ะอ่าสองเลยก็ได้กลับมาสามก็ได้สี่ก็ได้ แล้วจำเป็นต้องกลับมาไล่ไหมบ่ ไม่จำเป็น อ่า คือไหวไม่ไหวก็คือ เมื่อกี้มันอยู่ อยู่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 สี่ให้อ่าอยู่สี่ให้สี่โลปุ๊บ แล้วก็ขึ้นจากนี่ปุ๊บเหยียบคาดไปเลย ก็สิประมาณนี้ครับ แต่ว่าแห้งนี่แห้งอีดีครับโดนบินน้ำบ่ทัน <laughs> ไปเมืองครับไปเมืองลูกพี่แล้วขึ้นเขาจักหน่อยครับ